สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเจ้ชงชอบเล่าชอบไล้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์ทีมงานติดตายางอีกแล้วนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์คนคนนี้ดีกว่านะคะ ไปกันเลยจ้า ไปดูนะคะว่าเขามีความคิดยังไงนะคะ กับการติดตายางในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปจ้า ไปดูกันเลย
หาบาทตับต่อพร้อม
ทำเป็นไหม
พอได้แต่แต่ฝีมือไม่ค่อยดีอะ
เนี่ย
ฝีมือไม่ค่อยดีเหมือนเขา
เปิดจะว่า
กล้างหรอกไม่กล้าหรอก
ก็ยังว่าบ่บ่ไปเนาะ
วันวันหนึ่งได้กี่ต้นเลยจ้ะ
ถ้าปลูกผมเองได้วันละ คูละแปดเก้าร้อยต้น
มาโอ้
เพราะว่าต้นยางมันนี่มันสวย
อืม
โอ้ผมดันทุกถุง
อืม อันนี้มันต้องเลือกเอาต้นเล็กนะ
เลือก อันนี้ผมมันต้น
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
นี่เสมอเลย
อืม
ได้ทุกถุงผม
แต่ทุกถุงแล้วมันไม่ค่อยเลื่อนนะนะ
อืมไม่ค่อยเลื่อนนี่เลื่อนนู่นเลย อืม ผมเท่าในมือนี่
อืม
นี่
อุ้ยทำยังไงถึงเสมอกันแบบนั้นนะ
ไม่รู้นะก็ทำอย่างนี้แหละลุงเม็ดอย่างนี้แหละ ได้ทุกต้น อันนี้ไม่รู้ทำไง
<laughs> อันนี้สมหลายที่เลยนะ
อืม ลงในจิตแปดร้อยพวกผมก็ได้ ได้ตรงทุกต้นเนี่ย
อ่า โอ้ยสองไม่รู้จักกี่ที่
อืม ผมคอยส่งนก ใส่เม็ดอย่างนี้แหละ
อืม
ถอนออก ใส่สามเม็ดไหมนะ
ใส่สองเม็ด
ผมใส่สาม
อ๋อ
กักไว้ตัวหนึ่ง
ทีแรกหนูใส่กันสองเม็ด
อืม
บางต้นก็สามเม็ดแต่มันไม่ค่อยงอก
เนี่ย
แล้วก็เลยเอาตีนตุ๊กแกมาใส่
ที่แก้ผมใส่กัน
อืม
เนี่ยนี่ไม่ยับอีกแล้ว <laughs> มันไม่เหมือนผมทำกัน ปากของผมอยู่ขนาดนี้
อืม
อันนี้ลึกเกิน
อันนี้ลึกเกิน
ลึก นี่เนี่ยขนาดนี้ว่าผมผมครึ่งนึง
อืม
ครึ่งหนึ่งของถุง ดินเยอะเกิน นี่ยางก็ไม่อยากตู ต้นไหนที่ต่ำๆผมเฉียในน้ำมันไม่ไม่ไม่โต
อืม
มันทำมันเสมอกัน
คือต้องใส่ดินให้เต็มถุงใช่ไหม
ใช่ ยังยังมากก็อยู่อย่างนี้แหละแค่นี้
อ่า
พอปุ๋ยมันอยู่แต่ปุ๋ย
นี่จังนี่นังเขรักเขาอยู่นี่จัง
อืม
มันทำยากไก่ถุงลึกเลย
อืมมันติดตายากถุงมันนั่นนะเนาะ
ใช่ เนี่ยมันท่วมลงไปเงี้ย ทุกคนขนาดนี้ถุง
อืม โอ้ยอันนี้ฝังลึกอยู่นะ
โอ้ยลึกเกิน ผมเหลืออยู่ครึ่งถุงนี่ถุงตัวนี้ยกขึ้นมาอีก
อืม
อยู่ขนาดนี้แหละปากถุงผม
ก็ยังคิดอยู่เวลาตอนเอาออกใส่จะยากเออ
เอาขึ้น <laughs> โอ้ย
ใส่จะยากนะดู
ทักอย่าง เราไม่โคขุดมั้งนะ
ใช่ใช่ใช่
หัว ผมจอบขุดกัน
อืม
อ่า ทำยาก